ฟ้า
มีโปรเจกต์อีกแล้วเหรอคะ
ตกแต่งเขานิดนึงครับตกแต่งเขานิดนึง
โอ้ยบ้านไม้เก่าๆ คนก็แก่ๆ แก่ไหม ไม่แก่ใช่ไหม
ไม่แก่หรอกครับไม่สะดวกแก่นะฮะ
ค่ะ กรุณาย้อมผมด้วยนะคะไม่สะดวกค่ะ
อย่าพูดคำว่าแก่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยสะดวกแก่
ถ้าไม่สะดวกก็ย้อมผมด้วยนะคะโอ้โห
ครับ
สีแดงแป๊ดเลย
ฮะ
<laughs>
ไม่สะดวกจะแก่นะฮะ
ดูนะคะ เขามีการติดตั้ง อ๋อ ติดตั้งผ้าม่าน พ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้งเนาะ
เอาคล้องกล้องไปเลยก็ได้นะ
พ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้ง แจ้งสว่างสีแป้นแป้น
ครับพี่
สวย สวยเลิศ
สวยงาม ราคา ผนังเหลือไหมผ้าเหลือไหม เหลือครับ ผนังห้องน้ำ
แม่ค้าหน้านวลมานั่งเรือด่วน
นั่งเรือด่วนสายบ้านแพ มวนปุ๊บ
นานๆจะได้เห็นลุคนี้นะ <laughs> เดี๋ยวต้องให้เจ๊เพชรเข้าไปถมถนนบ้างนะ <laughs> จะได้เปลี่ยนกัน
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก ขอบคุณนะ ขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ ขอบคุณ FC แฟนคลับเด้อ เปล่ามาเด้อ หมูกรอบสิหมดแล้วเด้อ
เพิ่งออกไป2จานเองนะ <laughs> ได้ข่าว คือจานที่1ยายทองนาค จานที่2คุณตาแหวง
เปล่ามาเด้อเปล่ามาเด้อ
สิงโตไม่อยู่ ใช่ไหม
เดี๋ยวมาตอน
ทีก็ไม่มาอ๋อมาใช่ไหม
ครับมาตอนเที่ยง
มาตอนร้านเลิกแล้ว <laughs> สิงโตไปไหน
ทำไว้ไหมเตี้ย
สิงโตไปไหน
ไปกับ
ไข่ดาวอ่ะ
เลยครับต่างจังหวัด
กลับเลย โอ้
มาวันจันทร์มั้งครับ
มาวันจันทร์โอเค
ยกยกนะ ตรงไหนก็ได้นี่
ให้คุณพ่อนั่ง
คุณพ่อนั่งบนนี้เลยใช่ไหม
นั่งครับ
โต๊ะนี้เลยครับ
ครับ
เป็นเจ้ามือ
นั่งหัวโต๊ะ
เจ้ามือต้องนั่งหัวโต๊ะ
นั่งหัวโต๊ะค่ะ
ได้ไหม
ได้ อย่างนี้ก็ได้
แล้วคุณพ่อจะเห็นวิวสระบัว
นี่
เอ้ย
ไม่เหมือนดูในทีวี
ครับ
สวนเป็นไงคะคุณพ่อชอบไหมชอบสวนไหม
ชอบครับ
ชอบนะคะ สวน
ถ่ายอีกที
อ๋อค่ะหยุมแก้มค่ะหยุมแก้มหยุมแก้มอันนี้ <laughs> น่ารัก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สั่งอาหารเลย
พอเอาไปแล้วเหรอ
ไปทำบุญก่อนพาคณะไปทำบุญ
อ๋อ
เขาถ่ายรูปกับคุณรัชนี
เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่เขาทานลอดช่องกันอยู่
โอเคเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่
ค่ะ
ใจกันนะ
สวัสดีค่ะ
ท่านรองศึกษาธิการ สุราษฎร์ธานี
โอ้ค่ะ
FC
โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะท่านรองค่ะ
ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านรองมาทำมาประชุม
มาวัดบ่อบุญด้วยกันครับ
อ๋อคณะเดียวกัน
FC มาตั้งนานแล้ว
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ก็ลองเข้าไปอยู่ที่นคร
นี่เขาเคยอยู่นคร
ครับตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่เมืองเพชรเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับกลับบ้านเรา
ครับ
ย้ายตามคุณกำภูเหรอคะ วันนี้เย็นชุ่มฉ่ำนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูแต่คุณสาแล้ว
ดูตั้งแต่เริ่มมาใหม่ๆเลยอะค่ะ พัฒนาไปเร็วเนาะ เร็วมากเลย
ขออนุญาตเซลฟี่ให้ไหมครับ
มาช่วยถ่ายให้มา
สวัสดีครับ
ทานได้ไหมครับ
แซ่บครับผม บรรยากาศก็ดี
แบบบ้านเฮา
เมีย
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
ตำบักหุ่งแซ่บค่ะ
ตำบักหุ่งแบบบ้านเฮาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สองสาม หนึ่งสอง
ครับ
คุณรัชนีคะพอดีน้องสาวอยากได้
ได้ครับใกล้ๆกันเลย
หนึ่งสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
คุณแม่เขามารอ
ตั้งใจจะมา
คุณพ่อทานได้ไหมครับ พอทานข้าวพริกได้
ทานไม่ได้แต่หมดจานเลยนะฮะ
ยาว
ไม่อยากจะคุย
ไม่อยากจะคุย
สวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดถึง
ดูทุกวัน
FC หน้าจอ
ครับ
คุณแม่ยิ้มสวยเลย
ครับยิ้มสวยดูแข็งแรงนะ
แข็งแรง
สดใส
ตื่นตี 82
ตื่นตี 4เลย 82 แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เท่ากับ
รู้สึกอายุ
พอๆกับคุณแม่นะคะ
ใช่ครับเท่ากับพ่อใหญ่แหวงครับเท่ากับพ่อใหญ่แหวง
จริงๆลูกๆ
คำภูก็แข็ง
ครับนี่ลูกหลานเหรอครับ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
XYZ
ทุกเจนเลย
ครับผม
เขาโอ้โหเชียร์ให้มา
โอ้ลูกหลานก็น่ารักเนาะ
ค่ะ
ครับ
น่ารัก
เหมือนครอบครัวคุณกำภูเลย
ครับ
แบบอบอุ่นมาก
ครับ
สามัคคีกัน
ไม่เหมือนตรงที่
ดูแล
ของผมไม่มีมรดกให้
พอๆกัน
นี่ก็ไม่มี
นี่ก็ดิ้นรนกันมาเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะ
จากศูนย์โอ้โหสมัย
ลูกหกคนรู้สึกจะใกล้เคียง
จนจนไม่ใช่จนอย่างเดียวจนจน
เดี๋
ยวนี้คือต้องรู้จักความจนแล้วเคยรู้จักใช้เงินเคยใช้เงินเป็น
ครับ
จริงค่ะแม่
เออ
ถ้าแบบว่ามีเยอะ
เจอความจนก่อน
ครับปกติคุณแม่อยู่ที่กรุงเทพเลย
กรุงเทพจ้ะอยู่เทคโนพระจอมเกล้าประชาอุทิศ
ครับผมครับงั้นเดี๋ยวน้องลูกๆและหลานสั่งอาหารแล้ว
ยิ้มไม่หุบเลย
สวยกว่าในจอ
สวยสวย
ครับ
สุรัชนีสวย
รูปร่างสวยหุ่นสวย
คุณแม่ชื่อว่า
อวยพรค่ะ
คุณแม่อวยพร
อุ้ยชื่อดีเนาะ
ครับน้องเขาบอกว่าแสงตรงนี้สวยใช่ไหมขอบพระคุณที่
คุณแม่อวยพรนะคะ
ครับ
ค่ะมีหลานสาวสวยนี่ห่วงไหมคะ
ไม่ห่วง
ให้อยู่นี่เลยไหมครับคุณแม่ให้อยู่นี่เลยไหมครับ
ลุง ลุงลุงลุงเชิญค่ะลุง
ครับอยู่นี่เลยไม่ต้องกลับเนาะช่วยทำสวน
แม่
โอ้แม่โอ้แม่อยู่นู่นแม่
ไหนถามแม่ก่อนคนไหน
คุณแม่ไม่ต้องเอากลับเนาะให้อยู่นี่ทำสวน
รู้แล้วว่าสวยเหมือนใครสวยเหมือนแม่นี่เอง
ครับ
ส่งลูกสามคนเรียนจบหมดเลยแล้วตอนนี้เลิกขายแล้ว
ครับ
สุขภาพไม่ดีด้วย
จบมาแล้วใช่ไหมครับทำงานหมดแล้ว
ตัดตามสบายค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับมาถ่ายรูปกัน คุณแม่มาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวถ่ายมุมนี้ดีกว่าแม่
เดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวพาคุณแม่มาถ่ายรูปมุมใหม่บ้างนะคะ มุมหน้าบ้านไม่ค่อยมีใครได้มาถ่าย คุณแม่ดูทุกคืน
ใช่
โอ้ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจ
ดูคลิปที่ทำอะไรห้องน้ำ
สดๆร้อนๆเลยนะ
เห็นพี่กำภูขนดิน
บอกวันนี้ต้องเจอต้องเห็น
แล้วต้องลองไปเข้าห้องน้ำ <laughs> ทำไมชอบดูครับคุณแม่
ก็ นึกถึงตัวเอง
ลำบาก
เป็นกำลังใจให้
ลำบากมาก
แม่มีพี่น้องกี่คนนะครับ
5 คนเป็นคนโต
อ๋อเป็นคนโต
แต่ก็ไม่เป็นไร
ให้กำลังใจค่ะ
นะครับเป็นกำลังใจให้คุณแม่
ค่ะ
นะครับ
ลูกๆก็มาเยอะ
มีลูกมีหลาน
มีลูกคนเดียว
เราก็ดูแลลูก
คนไหนลูกสาว คนสวยเนี่ยค่ะคนสวยคนสวยที่อุ้มหลานนั่นแหละค่ะ
<laughs> ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับคุณแม่ครับครับครับ ให้ได้ทานอะไรหรือยัง
ยังค่ะสั่ง
เดี๋ยวจะร้อน
สั่งนี่ละที่บอกว่าต้องทาน
น้ำอ้อยเหรอฮะ
ไม่น้ำอ้อยก็สั่ง
ครับ
แล้วก็อะไรนะส้มตำอะไรอ่ะ
อ๋อส้มตำสมพรม
ใช่
ครับ
สั่งให้ลูกสั่งน้ำพริกไปกินประจำ
ครับ
แล้วก็น้ำปลาร้าแล้วก็
พี่คะพี่คะเหนื่อยไหมคะพี่คะ
จิ๊บจิ๊บครับ
จิ๊บจิ๊บนะคะ หวานกว่าน้ำตาลก็รอยยิ้มพี่ตุ๊กนี่แหละ
ผมลืมเลยว่าโต๊ะไหนแล้วเนี่ย
เอาเนี่ย <laughs> ไปเดินถามเอาน่าจะข้างในแหละ น่าจะข้างใน ไม่เป็นไรเดี๋ยวถามให้ ลืมจริงเหรอ
มันมีสองโต๊ะ
อ๋อ เจอทักไปลืมเลย ไม่ทักแล้วนะ ไม่ทักแล้ว เชิญเลยค่ะ เดินเข้ามาได้เลยค่ะ
ได้ครับ ไปหาช่างภาพ
ตรงนี้แหละ
บัณฑิตใหม่นะฮะ
คนไหนคะบัณฑิตใหม่คะ
คนนี้ครับไม่ใช่ครับ
อันนี้แม่บัณฑิตใช่ไหมคะ
นี่คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่บัณฑิตนะคะ จบคณะอะไรคะ
ครุศาสตร์ค่ะ
เป็นคุณครู
เป็นคุณครู คุณพ่อก็เป็นคุณครูใช่ไหมฮะ
ทนายความครับ
อ๋อเป็นทนายความคุณแม่เป็นครูไหม
ครูค่ะ
แล้วก็เป็นครูตามแม่ทำไมไม่ตามพ่อครับเป็นทนายความ
ปวดหัว
ความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัว
อาจจะเป็นความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเราก็ไม่สามารถที่จะบังคับกันได้แล้วแต่ผู้เรียน
ครับผม
ก็จริงนะคะ
ตามกฎหมายไม่สามารถบังคับ
ไม่ได้ฮะ
ตามว่ากัน
ตามกฎหมายไม่สามารถบังคับกันได้ พูดแบบทนายความ
แล้วแต่ผู้สมัครใจ
เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะแต่งชุดมาถ่ายรูปบอกพี่รัชนีกันนะ ที่หากินยากๆกันนะ
มีตะโนดทอดมาฝาก
เนี่ย เขาหากินกันยากมากเลยนะ
อุ้ย ตะโนดทอด
ตะโนดทอดเนี่ย
เป็นของดี
ทอดเสร็จต้องมาเลยเนี่ย
เราทอดเองเลยเหรอ อุ้ยทอด
เขาบอกเป็นของดีเพชรบุรี
ปกติเราทอดขายไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้ขายค่ะ
ทอดกินอย่างเดียวเลยใช่ไหม พ่อแหวงกินตะโนดทอดเป็นไหมมาลองกินบ้าง
มาจากไหน
ที่
มาจากสวีเดน
เอาเหรอ
<laughs> มา
มาจากสวีเดน
สวีเดนเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะก็มาเที่ยว
สวีเดนเลย
โอ้
เมืองไทยแล้วก็ตาม
ดูคลิป
ดูใน YouTube ค่ะ
ครับ ดูตอนที่อยู่สวีเดน
ใช่ค่ะดูที่ YouTube
จริงๆบ้านเมืองไทยอยู่ที่ไหนครับพี่
บ้านเมืองไทยก็อยู่ในกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพนะพี่อะไรนะฮะ
ค่ะ พี่นกค่ะ
พี่นก
พี่นกไปอยู่
ค่ะ
นะครับ
สวีเดนกี่ปีคะ
ก็26 27 ปีก็ได้
โอ้
27 ปีแล้วก็
อ่า
เป็น
คือได้เขาเรียกว่าเป็นประ
สัญชาติ
ใช่เป็นประชาชนของเขา
ชาชนของสวีเดนแล้ว
ใช่ ก็ดูแล้วก็พอดีกลับมาเที่ยวเมืองไทยก็เลยให้พี่เขากลับมา
โอ
พี่นกคิดถึงบ้านบ้างไหมอ่ะ
้
ก็ไม่คิดถึงอะค่ะเฉยๆ
ไม่ <laughs>
อยู่ชินแล้วอะค่ะ
ชินแล้ว 26 ปี
อยู่ อยู่แล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วแล้วก็ค่อยมาเจอ
ครับ แล้ว
ใช้ชีวิต
แฟน
พี่นกอยู่ที่นู่นทำไมดูคลิปกำภู
ในเมือง
รัชนีครับ
ก็ดูใน
<laughs>
YouTube ไงคะ
ครับ
แล้วก็ชอบชีวิตแบบนี้แล้วก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ชอบอะไร
เออ เออแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาอยู่เมืองไทยหรอก
ก็เลยอยากจะมา ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ก็อยู่ที่นู่นแหละ
ใช่ค่ะ
ครับ ครับ คุณแม่บอกว่าตัวจริงคนนู้นอ่ะตัวจริงหนุ่มกว่า ป้าแหวง
สวัสดีค่ะคุณรัชนี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างหนัก อาจจะเฉอะแฉะหน่อย
<laughs>
หนักใช่ไหมฮะ
ทั้งคืน
กรุงเทพสงสัยจะท่วมนะ
ตั้งแต่ตีสี่
โอ้โห มีใครเรียกแท็กซี่ไหมคะมีใครเรียกแท็กซี่ พี่ภูเรียกแท็กซี่มาหรือเปล่าคะ
มีผู้โดยสารมาละมั้ง
เหมาแท็กซี่มา
น่าจะ หรือไม่ก็แท็กซี่เขาก็แวะมา แท็กซี่ส่วนบุคคลบางทีเขามาส่งลูกค้า หัวหินบ้างชะอำบ้างพอส่งเสร็จขากลับบางทีเขาก็จะแวะทานข้าวที่นี่ แล้วบางทีเขาก็ตีรถเปล่ากลับอะไรอย่างเงี้ยนะ
เก่งแล้วนะคะรู้ตำแหน่งหน้าที่
เก่งแล้วครับว่าเดี๋ยวนี้ในครัวไม่มีความเขาเรียกว่า โกลาหลเหมือนแรกๆนะครับเพราะว่าทุกคนแบบสามารถหมุนทำสลับตำแหน่งกันได้ เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับทั้งหลายทั้งปวงก็คือ ก็ถ้าเผื่อว่าจังหวะที่ FC มาเยอะๆก็อาจจะมีบ้างที่รอแต่ว่าอาหารเดี๋ยวนี้ รอน้อยมากเลย นะครับ
ประสบการณ์ก็จะสอนพวกเราเองว่า
ครับ
ทำร้านอาหารต้องอะไร1 2 3
ใช่ครับอันไหนก่อนอันไหนหลังอะไร
คือด้วยความที่เราไม่เคยทำอ่ะเนาะพี่กำภู
เด็กๆก็ได้เรียนรู้ด้วยนะครับเราก็ได้เรียนรู้ที่สำคัญคือได้มีโอกาส ต้อนรับ FC ทุกท่านที่มาจากทั่วประเทศนะครับมาด้วยรอยยิ้มนะฮะหลายๆท่านเนี่ย มาที่เนี่ยคือตั้งใจมาเลยนะเป็นเป้าหมายแรก พอทานข้าวเสร็จก็บอกว่า แนะนำหน่อยไปเที่ยวไหนคือประมาณว่าไม่ได้คิดไว้ว่าจะไปเที่ยวไหนหรอกครับ แต่เมื่อมาเมืองเพชรบุรีมีที่เที่ยวเยอะนะครับ
เช่น
ถ้ามาที่บ้านสวนแล้วอยากจะไปไม่ไกลมากก็ไปหาเจ้าสำราญใช่ไหมครับไปพระราชวังบ้านปืนก็ได้โบราณสถานใช่ไหมครับ
แหลมผักเบี้ย
แล้วก็ไปแหลมผักเบี้ยโครงการพระราชดำริอย่างเงี้ยนะครับคือได้เยอะมากเลย
เลยไปชะอำก็ได้
ใกล้ๆชะอำก็ไม่ไกลนะ
แล้ววัดในเพชรบุรีนี่สวย
ๆใช่ครับวัดพระนอนอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่
สมัยกรุงศรีไหม
ใช่ครับวัดโบราณแล้วก็บางวัดในสมัยทวารวดีนะครับก่อนกรุงศรีอยุธยาเกิดด้วยซ้ำไป
ถ้ามีเวลาก็ขึ้นเขาวังนะ
เมืองโบราณโบราณจริง
แต่ใช้ดาราเก็บจานนี่มันยังไงคะ
พี่เดชเป็นดาราเหรอครับ
ครับ วันนี้แต่งตัวดีหน่อยครับ เมียมาครับ
รองเท้า เบอร์อะไรอะคะรองเท้า
เบอร์กามอส
<laughs>
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี ต้นตาลยืนอยู่กลาง